กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเตียงตอนแลงๆ พี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงก็มาอยู่บ้าน หนองพุงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวเตียงเอาแก่ข้าวแล้วก็ของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ยมา ให้สาวตูนเนาะ พาบ่าวจันมาพี่น้องเอ้ย มีผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวจัน ให้เอาเครื่องเอาของมาให้ลาวเนาะ ก็เลยให้บ่าว จันสัมภาษณ์สาวตูนเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงก็ได้มีโอกาสเนาะ พอดีบ่มีหยังเฮ็ดก็ว่างๆ พี่น้องเอ้ย ก็ได้มานั่งเนาะ อัดคลิป ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่า แล้วก็อวยพร ก่อนปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สิครบรอบ 1 ปีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปๆ มาๆ ก็ ฮอดสงกรานต์แล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อีกยังมื้อนี้ก็วันที่ 8 วันที่ 9 แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ อีก 3-4 มื้อ ก็ 4-5 มื้อนี่แหละก็สงกรานต์แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อยากมาอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องนำปีใหม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็อยากมาเล่าประสบการณ์เล็กๆ น้อยๆ เนาะ ช่วงระหว่างที่ 1 ปีที่ผ่านมา บ่าวเตียงได้ฝ่าฟันเจออุปสรรคหยังแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ <coughs> ได้เจอความสุข แล้วก็ความทุกข์หยังมาแน่แต่ละมื้อ แล้วก็เจอปัญหาหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้องเอ้ย ในรอบ 1 ปีที่ผ่านมานี่ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งแต่ปีกาย ตั้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้วจนฮอดปีนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงก็ได้ออกไปตลอด ไปช่วยเหลือพี่น้องนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ได้เป็นสะพานบุญว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย ให้พี่ให้น้อง ก็ไปตะลอนตะลอนทั่วทีปทั่วแดน อย่างคือพี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ ตะเว็นบ่ตกดินก็บ่ได้เข้าบ้านพี่น้องเอ้ย ไปอยู่คู่มื้อคู่เว็นเนาะ ไปบ้านนั่นบ้านนี่ก็เห็นหลายบ้านหลายเมืองพี่น้องเอ้ย เฮาก็ไปเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ผู้เฮาที่ไปช่วยเหลือก็ เฮาก็ได้เห็นอีกคนหนึ่งก็เป็นแบบหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็เป็นแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็ได้เจอหลายบ้านหลายเมืองหลายหน้าหลายตา ได้รู้จักคนหลายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ได้มีหมู่มีคู่หลายพี่น้องเอ้ย แล้วก็ได้มีประสบการณ์หลายพร้อมเนาะ แล้วก็ ได้เฮ็ดให้บ่าวเตียงรู้ว่าคุณค่าของคนเฮานี่พี่น้องเอ้ย ถ้าอยากเฮ็ดความดีถ้าอยากทำความดีมันบ่ได้ต้องใช้ อิหยังมากมายเนาะใช้แค่ใจก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยใช้แค่ใจนี่ก็ สามารถเฮ็ดความดีได้เนาะพี่น้องเนาะ เงินทองค่อยว่ากันทีหลังพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังบ่เตียงคือว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยกตัวอย่างพี่น้องเอ้ยเฮาบ่มีเงินมีทองเฮา ย่างไปเนาะอยู่ตามริมถอกริมทางหรือว่าเราขับรถไปก็ได้อยู่ริมทางพี่น้องเอ้ย เห็น พ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพิ่นกำลังย่างไปหั้นไปนี่เพิ่นบ่มีรถขี่เฮาก็จอดรับเอาเพิ่นไปส่ง นี่เฮาก็ถือว่าได้ทำบุญและเฮ็ดความดีแล้วพี่น้องหรือว่ารถ คือบ่เตียงนี่มีรถกระบะ <coughs> หรือว่ารถยนต์นี่แหละเนาะภาษาไทยเอิ้นก็หรือว่ารถใหญ่นี่แหละภาษาลาวเอิ้น เฮาขับไปเห็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรเพิ่นเสีย เฮาก็ อาสาเนาะ ยกรถเพิ่นขึ้นท้ายรถเฮาก็ไปส่งฮอดจุดหมายปลายทาง หรือว่าส่งในร้านซ่อมแปลงหั้นแหละพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้บุญคือกันเนาะการช่วยเหลือก็บ่ได้แม่นสิว่าสิใช้เงินอย่างเดียวเด้พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้จำเป็นขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าเงินนี่ก็ถามว่าจำเป็นต้องใช้บ่ในการเดินทางมันก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าสมมุติว่า พี่น้องแบบว่าโอ้ย บ่มีเงินแล้วสิไปช่วยคนได้จั่งใดหั้นนะพี่น้องมันบ่ได้เกี่ยวปานใดดอกเนาะ บางทีมันก็ใช้ใจนี่แหละใจเรามักบ่เราอยาก ทำบุญสุนทานบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เฮ็ดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าในการทำ อยู่ ช่องหรือว่าช่วยเหลือนี่หรือว่าเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ที่ช่วยเหลือหรือว่าเฮ็ดเกี่ยวกับคนนี่พี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะ สำหรับบ่าวเตียงประสบการณ์ที่ได้เล่าเอาแค่ในรอบ1ปีที่ผ่านมานี่รอบจากสงกรานต์ปีที่แล้วมาฮอดปีนี้นี่พี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงเจอหยังมาได้หลายอย่างเนาะซึ่งมันบ่ง่ายเด้พี่น้องเอ้ย การที่ไปช่วยคนนี่ก็พี่น้องก็รู้อยู่แล้วเนาะ ผู้ที่รับชมเบิ่งคลิปก็คนน่ะพี่น้องไปช่วยคน คนก็มีร้อยพ่อพันแม่เนาะ <laughs> ก็จิตใจมันก็บ่ได้คือกันนะพี่น้องเอ้ย บางคนก็ดีบางคนก็บ่ดีเนาะ บางทีนี่เราไปช่วยเขา นี่ก็ บัดแล้วได้ยินมานำดังแนวบ่ดีก็มีแบบนั้นก็มีเด้พี่น้องเด้ เพราะฉะนั้นเราก็ เลือกเบิ่งเนาะในการช่วยเหลือนี่เราควรช่วยแบบใด เราต้องเช็กให้ดีๆก่อนพี่น้องเอ้ยประวัติเพิ่นเนาะ เพิ่นเป็นคนแบบใดจั่งช่วยพี่น้องเอ้ย มันจั่งบ่เสีย เราแล้วก็บ่เสียผู้ใหญ่ที่เพิ่นหาเงินมาลำบากลำบน ที่ต้องช่วยคนก็ต้องช่วยถูกจุดเนาะพี่น้องเนาะก็ มันจั่งสิเกิด มรรคเกิดผลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าในการเดินทางของเราไปนี่ก็ ป๊าพี่น้องเอ้ยลุยฟ้าลุยฝนนี่ก็หน้าแล้ง แต่ว่า อีกบ่กี่มื้อหรือว่าบ่กี่มื้อก็สิ้นเดือนนี้แหละเนาะหรือว่าเดือนนี้เดือนหน้า ก็ฮอดเข้าหน้าฝนแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ยากอยู่ลำบากอยู่เพราะว่าบางทีบ่าวเตียงไปก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ รถคงรถคาก็เอารถไถรถอีแต๊กๆมาดึงกันเด้อตะพึดดึดน้องพี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะรถนี่พี่น้องเอ้ย <coughs> ถ้าพี่น้องใจบ่มักปานใดนี่ก็ ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่ได้พี่น้องเอารถส่วนตัวนี่มาเฮ็ด ช่วยเหลือสังคมนี่พี่น้องเอ้ยช่วยเหลือพี่น้องนี่ บางทีรถบ่เตียงนี่แต่ก่อนนี่ป๊าถือว่ายังใหม่ๆขี่นิ่มๆเนาะบ่เตียงซื้อมาก็ มันเป็นมือสองก็จริงแต่ว่าบ่เตียงก็บ่ได้ค่อยขี่บ่เตียงก็ไปหาเงินอยู่ไทยแล้วก็ซื้อไว้ซื่อๆเนาะ มาดนๆมาเทื่อก็ขี่เล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยมันก็ยังแบบดีๆหั้นนะพี่น้อง แต่พอบ่เตียงมาช่วยเหลือนี่ก็ ผ่านไปแค่ปีหนึ่งปีปลายนี่นะพี่น้องเอ้ย ก็ฮู้ได้เลยว่ารถนี่ป๊าสีเสริมนี่ขูดถลอกเบิดเลยพี่น้องเพราะบ่เตียงต้องบุกป่าบุกดอนเนาะ แล้วก็ ภายในนี่ก็เครื่องยนต์หรือว่าจักรมันนี่ก็มันฮู้ได้เลยว่ามันบ่คือเก่าหั้นนะพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็เข้าศูนย์หลายเทื่อแล้วแหละเนาะ เพราะต้องได้แปลงได้เช็กหลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็มีปัญหาหลายเทื่ออยู่เราต้องไปนี่คุมื้อได้พี่น้องเอ้ยทุกมื้อบอกเลยว่าบ่เตียงนี่บ่มีมื้อหยุดเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่เช้าจนค่ำ จนมืดพู้นแหละจั่งได้เข้าบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันหยุดบ่ได้เนาะตอนนี้ก็ยัง เราไปก็ยังบ่ทันพี่น้องเอ้ย มีพี่น้องติดต่อมาทางเฟซทาง LINE ก็หลายว่ามาเบิ่งแหน่บ้านนั้นบ้านนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่คนเดือดร้อนเดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็บ่มีพ่อบ่มีแม่บ่มีลูกเบิ่งแยงพี่น้องก็หลายเนาะ เราก็ไปเท่าที่ส่ำไปได้พี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็ ไปเท่าที่ส่ำไปได้เท่าที่มีแรงไปได้เนาะ เพราะว่า บางทีนี่คือยกตัวอย่างมื้อนี้เลยพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้เลยบ่ต้องเอามื้อหน้ามื้อฮื้อเนาะ มื้อนี้นี่บ่เตียงยังบ่ทันได้กินข้าวได้พี่น้องเอ้ยข้าวเที่ยงเนาะตอนนี้ก็เวลา 5:40 น.พี่น้องเอ้ย5 โมงแลงเกือบ6 โมงแล้วแหละพี่น้อง ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงกินแต่ข้าวเช้าเนาะก็ ข้าวเช้าก็กินบ่ได้หลายดอกพี่น้องเอ้ยประมาณ <laughs> 4-5 คำนี่แหละยังบ่อยากเพราะว่าตอนเช้าเรากินกาแฟแล้วก็ไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็ ถามว่ายากบ่พี่น้องยากอยู่แต่บ่มีเวลาเนาะด้วยความที่แบบว่า ลางเทื่อเราไปลางเทื่อเราฟ้าว ลางเทื่อเราได้โทรนัดเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้โทรนัดพ่อแม่พี่น้องแล้วว่า สิเอาข้าวไปให้เด้อ หรือว่าสิเอาเงินไปจ่าย นู่นนี่นั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลางเทื่อระยะทางมันไกลเราก็ต้องแล่นฟ้าวแล่นไป คือว่าย้านบ่ทันเวลานัดหมายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้พอเรากลับมา บัด สิหาหม้องกินมันก็คือแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ้านนอกบ้านนามันบ่มีฮอดร้านฮอดหยังบ่มีฮอดคนขายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ บางทีก็ต้องอดบางมื้อก็ถ้ามีขนมในรถก็กินขนมไปคือบ่เตียงเคยถ่ายคลิป ให้พี่ให้น้องเบิ่งหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรื่องรถเรื่องรางนี่ก็ถือว่ามาขับบ่เกินปี2ปี3ปีดอกบ่เกิน2ปีบ่เตียงพัดให้เลย มาช่วยเหลือนี่พี่น้องเละรถเนาะรถบ่ยาวแฮ่งเละพี่น้องเอ้ยหาก็ซื้อนำหลังบ่เตียงอีกเนาะ ถือว่ามันจักยังจักเจอมันยังนะพี่น้องชนหะชนหามบางทีก็แบบว่ามัน โอ้ด้วยความที่เอาตรงๆเนี่ยบ่เตียงก็เคยหลับในเทื่อหนึ่งเนาะ เคยหลับในเทื่อหนึ่งนี่แหละไปเฉี่ยวชนนักเรียน รถจักรยานพี่น้องแต่บ่ได้ถูกนักเรียนดอกก็คือแบบ ชนแค่เฉี่ยวหรือว่าจักรยานเพิ่นแล้วก็เพิ่นกระเด็นออกไปตกข้างทางก็ มีแต่เจ็บเล็กน้อยเนาะแล้วก็พาเพิ่นไปส่งโรงหมอพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เสียให้เพิ่นก็เบิดหลายล้านอยู่ประมาณ 4-5 ล้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เอาให้เป็นทำขวัญของเพิ่นนี่แหละพาไปเช็กสมองเอ็กซเรย์เบิ่งภายในก็บ่ได้เป็นหยังก็ บ่ได้มีบาดมีแป้วหยังก็โอเคพี่น้องเอ้ยนั่นก็ถือว่ารอดไปเนาะ ถ้าเป็นหนักกว่าหั้นบ่เตียงก็บ่ฮู้ว่าสิเอาเงินใส่ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือปัญหาเนาะ ในการเดินทาง ซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้ฮู้นำเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ บางทีนี่ผู้ใหญ่เพิ่นให้เงินเท่านั้นเท่านี้ไว้เติมน้ำเมือกน้ำมันบางทีฮอดบ่พอพี่น้องเอ้ย เวลารถมีปัญหามาเนาะ ทางเฮาก็ต้อง เอาเป็นว่าบ่เตียงอัน <laughs> ยกตัวอย่างง่ายๆพี่น้องเอ้ยมีอยู่คนหนึ่งเนาะบ่เตียงบ่ขอ ออกชื่อแล้วก็บ่ขอออกนามพี่น้องเอ้ยอัน YouTube ช่องช่วยเหลือคือกันนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่มีเงินเติมน้ำมันพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่มีเงินเติมน้ำมันรถแต่เพิ่นช่องน้อยเนาะ เพิ่นหาก็ขึ้นมาใหม่ๆนี่แหละ ถ้าบ่เตียงเว้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยบ่เตียงได้ยินมาพี่น้องเอ้ย บ่เตียงได้ยินในหูมาเนาะว่า เพิ่นจนไปขายเป็ดขายไก่ แม่เฒ่า เนาะเพื่อสิเอาเงินมาเติมน้ำมันรถเพื่อจะไปแล่น ช่วยเหลือ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเนาะ มันบ่มีขนาดนั้นนี่ดอกใดพี่น้องเอ้ยเนาะบางที บางคนอาจจะว่าโอ้ผู้ใหญ่ผู้นั้นช่วยแล้วก็เอาเงินไปมอบพุ่นพี่ ก็แม่นพี่น้องเอ้ยคือเอาเงินเพิ่นไปมอบให้เพิ่นเพิ่นโอนมาปึ๊บนี่เฮาก็เอาเงิน แล้วก็ไปถ่ายคลิปเพิ่นโอนมา10ล้านเฮาก็ต้องไปถ่ายคลิปให้เห็น10ล้านเนาะ ลางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้บอกว่า เอาให้เติมน้ำมันนี่เฮาก็คือบ่กล้าแตะเงินเพิ่นพี่น้องเอ้ยเงินคือเฮาเฮ็ดแบบนี้นี่เฮาเผยแพร่ไปทั่วโลกเฮาต้องบริสุทธิ์ผุดผ่องเนาะบ่ให้มันมีมลทินพี่น้องเอ้ย คือแบบว่าถ้าเพิ่นบอกว่าเอาเงินเติมน้ำมันเด้อเพิ่นฝากมา สมมุติยกตัวอย่างเพิ่นฝากมา10,000หรือว่า11,000เนาะเพิ่นฝากมา11,000หรือว่า11,000นี่แหละเพิ่นก็ให้ซะ1,000 บาท แล้วก็10,000ให้เอาไปมอบให้เขา ผู้คนทุกข์ยากนั่นแหละพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะก็แบบนี้นะคือว่า เฮามีเงินเติมน้ำมันแต่ สมมุติผู้ใหญ่บางท่านเพิ่นก็บ่ได้บอกบ่ได้หยังเฮาก็ คือเอาไปให้เพิ่นเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เงินส่วนตัว ที่ใช้นี่ก็คือเงินส่วนตัวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าYouTube ที่ขึ้นมาใหม่ๆบางท่านบางคนอาจจะยังบ่มีเงินเดือน แต่ว่าคือบ่เตียงหรือว่าทีมงานหลายๆคนนี่ก็พอได้เงินเดือนจาก YouTube นำนี่แต่ก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องเนาะ ก็พอได้เติมน้ำเมือกน้ำมันเฮาก็เอาส่วนนั้นที่เติมน้ำมันได้ก็ซื้อกินที่ยาก ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้ให้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บางทีก็ บ่เตียงไปช่วยนี่ก็ยังเอาเงินบ่เตียงเงิน YouTube เนาะ เพิ่น ที่แบบพอได้แน่เล็กๆน้อยๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ไปยื่นเบื้องต้น 40-50 พันกีบแสนกีบนี่ก็พี่น้องเห็นเนาะ พอใจเฮาอยากช่วยเองนะพี่น้องเอ้ย บ่ต้องว่ามีไผ สนับสนุนเฮาก็ไปเฮ็ดได้เนาะ บ่เตียงมาครั้งแรกๆนี่บ่เตียงก็เอาเงินหมักหมู หมักหมูที่ไปขายเต็มหลังรถนั่นแหละก็ไป ซอยเพิ่นซื้อข้าวซื้อน้ำให้คนขอทานกินก็เอาเงินบ่เตียงนี่แหละเนาะ เพราะว่าบ่ต้องรอให้รวยนะพี่น้องเฮาก็ช่วยได้เนาะ ใช้คำนี้ซะบ่ต้องรอให้รวย ก็ช่วยได้พี่น้องเอ้ยถ้าใจเฮาอยากช่วยเนาะ สมมุติยกตัวอย่างเฮามีเงินซะ10,000 บาท ในกระเป๋าเฮาก็แบ่งเอาซะจักพันจัก 2,000 บาทไปช่วยเหลือสังคม ที่เหลือเฮาก็เก็บไว้ติดตัวแค่นั้นแหละพี่น้อง บางคนมาต้องรอ <coughs> เงินเป็น10 ล้าน20 ล้าน100 ล้านบาท บ่มีดอกพี่น้องสำหรับบ่เตียงคิดในตัวเองนี่เนาะคือสิบ่มีมื้อนั้นง่ายๆนะพี่น้องตายไปก็จักสิได้หรือบ่เนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็มีน้อยเฮาก็ช่วยน้อยมีหลายก็ช่วยหลายพี่น้องเอ้ย การช่วยเหลือก็บ่จำเป็นต้องว่าให้รวยมหาศาลต้องช่วยเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอ๊ยมีคร่าวๆซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยบ่เตียงมาเล่าให้ฟังมื้อนี้ก็เนาะ เว้าหลายแต่มันก็สิยาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ในการชีวิตในการเดินทางนี่เฮาไปข้างนอกนี่ก็ ยุ่งยากหลายอย่างเนาะ อย่างเช่น ถ้าไปแถวลาว พี่น้องลาวสูงหรือว่าลาวเทิงนี่เฮาก็สื่อสาร ให้สื่อสารกับเพิ่นนี่บ่อยากได้พี่น้องเอ้ยมันก็ยากลำบาก บางทีเฮาก็ย้านพร้อมได้พี่น้องเอ้ยเอาตรงๆเลยแหละบ่เตียงเว้าตรงๆนี่แหละเนาะคนตรงๆย้านบางเทื่อเฮาไปนอกๆหลายก็ย้านถูกขอกถูกของนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ของก็คือแบบ สิว่าจั่งใดภาษาไทยก็ว่าแบบมนต์ดำมนต์หยังนะพี่น้องเฮาก็บ่ฮู้เนาะ ไปนอกแถวลาวสูงลาวเทิงนะบางทีเพิ่นก็ว่า พี่น้องหลายคนเตือนว่า บ่เตียงไปดิบๆแดกๆเด้อเดี๋ยวด้านถึกขอกถึกของสินะบ่ที่จริงบ่เตียงก็ย้านคือกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> แต่ก็ บ่เตียงคิดว่าเฮาไปดีน่ะเฮาไปแบบว่าบ่ได้อาฆาตพยาบาทเฮาไปดีเฮาอยากไปช่วยเหลือเพิ่นเฮาอยากอย่างน้อยบ่หลายก็น้อยหั้นนะพี่น้องข้าวต้มขนมหรือว่าแนวอยู่แนวกินมาม่ามีจักกล่องจักใดก็ถือว่าเฮาก็ยังช่วยหั้นเนาะ ก็ถือว่าเฮาไปดีเฮาบ่ได้ไป สร้างความเดือดร้อนให้ไผก็คิดว่าเพิ่นคงสิบ่เฮ็ดหยังเฮาดอกบ่เตียงก็คิดแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยกล้าไปบุกป่าบุกดอนไปก็ไปก็คือบ่ได้มีหยังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือปกติดีหั้นนะ เพิ่นบางคนเพิ่นก็บ่เห็นหน้าเฮาก็ออกไปทางนอกๆเพิ่นก็ แบบหน้าเพิ่นก็รู้สึกตื่นเต้นหั้นนะเพิ่นบ่เคยเห็นเนาะลางเทื่อเห็นเฮาแก่ข้าวแก่น้ำแก่ข้าวต้มขนมไปนี่เพิ่นก็มีหวังหั้นนะพี่น้องเอ้ย มีหวังคงสิได้กินจั่งซี้แหละเนาะความคิดของเพิ่น บางทีก็ยากลำบากสื่อสารบ่ค่อยรู้เรื่องปานใด แต่เราก็ต้องไปพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ เราก็สิไปแบบซี้เรื่อยๆหั้นแหละพี่น้องเอ้ยจนกว่าสิบ่มีแรงพู้นแหละเนาะ ถ้าเราเบิดแรงมื้อใดเราก็จั่งหยุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บางทีบ่เตียงก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่บ่เตียงก็ บ่สำบายเนาะก็ต้องได้พักพี่น้องเอ้ย โอ้ยหมาก็มาเห่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ หมา <laughs> เห็นคนแปลกหน้ามันก็เลยมาเห่า <laughs> เอ้าโอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็สิบ่ขอเว้าหลายยายห่างเพราะว่ามันก็ ค่อยค่ำลงแลงแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ก็สิมาเล่า ชีวิตที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ยในการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พอหอมปากหอมคอพี่น้องเอ้ย ถ้าเล่าทั้งเบิดทั้งมวลนี่ป๊อ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่บ่จบง่ายๆดอกพี่น้องเอ้ย คือมื้อหนึ่งนี่เราเจอปัญหาหยังนี่ป๊าบ่แม่นง่ายๆเนาะ ปัญหาในระหว่างการเดินทางนู่นนี่นั่นพี่น้องเอ้ยแต่บางทีมันก็ บางเรื่องมันก็เล่าได้บางเรื่องมันก็เล่าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่เตียงก็สิเว้าพอแบบคร่าวๆลวกๆไปให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้ฟังได้เห็นหั้นแหละเนาะ ก็บางทีบางช่วงบางตอนก็บ่เตียงก็ได้ถ่ายคลิปเนาะให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ถ้ามีเวลาถ้าไปกับทีมงานหลายคนพี่น้องเอ้ยถ้าไปคนเดียวก็ถ่ายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันทางระยะเส้นทางมันยากมันลำบากนี่ก็ถ้าเราไปผู้เดียวนี่เราเบิดสิทธิ์เลยพี่น้องเอ้ยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้แน่นอนเนาะ แต่ว่าไปกับทีมงานนี่ก็พอให้ทีมงานจับกล้องให้พอได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะ กะมื้อนี้ก็บ่เตียงก็สิตั้งใจมาพี่น้องเอ้ย อวยพรปีใหม่เนาะให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน ปีใหม่ พี่น้องเอ้ยสงกรานต์สิมาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปีใหม่กำลังสิเข้ามาปีเก่ากำลังสิผ่านไปปีใหม่เข้ามาก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ เบิดสู่คู่สู่คนหั้นแหละ FC หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีพ่อแม่พี่น้อง ทั้งในและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบจนฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งมาทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปเนาะพี่น้องพี่น้องบางคนก็ถือว่าแฟนพันธุ์แท้อีหลีพี่น้องเอ้ย ก็รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งและก็บ่ข้ามโฆษณาให้บ่าวเตียงเนาะ พอได้บ่าวเตียงก็พอได้เงินจากพ่อแม่พี่น้องบ่ข้ามโฆษณาหั้นแหละ พอได้เงินที่ได้เติมน้ำเมือกน้ำมันแล้วก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินซื้ออยาก ในระหว่างการเดินทางเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนจะมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิต นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะแบนมือมาให้ได้แก้วมณีโชคพี่น้องเอ้ยขอให้เจ้าจงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย เบิดสุขุทุกคนอย่าได้เจ็บอย่าได้จนห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อพี่น้องเด้อ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะอันใดที่บ่ดีอันใดที่ เป็นกรณีเป็นสิ่งบ่ดีแต่ กับครอบครัวก็ขอให้ออกไปขอให้ หนีไปซะไกลๆเด้อขอให้สิ่งดีๆ จงเข้ามาหาพี่หาน้อง เบิดสุขุทุกคนบ่ว่าผู้ใหญ่ผู้น้อยผู้เฒ่าผู้แก่ลุงป้าอาอาเบิดสุขุทุกคนหั้นแหละขอให้โชคดีเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อปีใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเนาะพี่น้องเอ้ยก็สาธุอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฮอดมื้อสงกรานต์ก็เดี๋ยวบ่เตียงมีโอกาสก็สิไลฟ์สดทักทายพี่น้องให้พี่ให้น้อง ได้เข้ามาทักทายนำกันเนาะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อถ้ามีความคิดเห็นแนวใดพี่น้องวางแผนสิไปเที่ยวทางใดหรือว่าสิไปดิ้นสงกรานต์ทางใดก็ว่า คอมเมนต์บอกว่าเตียงนำแน่เนาะพี่น้องเนาะก็สิไปดิ้นได้หรือบ่ได้แต่ว่าทางฝั่งลาวนี่เพิ่นประกาศแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ให้ลิ้นแบบคึกคะนองเนาะอยากลิ้น ในบ้านในเรือนรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เล็กๆน้อยๆนั่นได้อยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าแบบคึกคืนคึกคะนองน่ะคือเฮ็ดบ่ได้เนาะแต่ว่าฝั่งไทยหรือต่างประเทศเฮ็ดได้บ่ได้ก็คอมเมนต์บอกว่าเตียงแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะจะได้รับรู้นำกันพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยฝากเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้บ่เตียงแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่เตียงเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่ให้น้อง เบิ่งอีก ไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งมีสาระและบ่มีสาระ ทั้งเว้าผิดเว้าถูกก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็เป็นประชาชนคนธรรมดาเนาะตาดำๆพี่น้องเอ้ยก็เว้าผิดเว้าถูกแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ บ๊ายบายพี่น้องโชคดีปีใหม่เด้อพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ